เปิดคำอวยพรน้องดีนในงานแต่งงานคุณแม่ดีเจดาด้าเรียกน้ำตาและรอยยิ้มจากคนทั้งงาน เปิดคำอวยพรของน้องดีนในงานแต่งงานคุณแม่ดีเจดาด้าและหวานใจหนุ่มชาวเกาหลีเจสันแวง ทั้งซึ้งทั้งน่ารักน่าเอ็นดูเรียกรอยยิ้มให้คนทั้งงาน ต้องขอแสดงความยินดีกับดีเจอารมณ์ดีดีเจดาด้าวรินดาดำรงผล ที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานสละโสดเป็นรอบที่สองกับแฟนหนุ่มชาวเกาหลี เจสันแวง ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่น โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้ทุกคนในงาน ยิ้มไปตามๆกัน คือลูกชายคนเก่งของดีเจดาด้าอย่างน้องดีน ที่อยู่เคียงข้างคุณแม่เสมอ และยังมีโมเมนต์ที่น่ารักที่ลูกชายพูดในงานแต่งงานคุณแม่ เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ โดยดีเจดาด้าได้โพสต์คลิปบรรยากาศงานขณะน้องดีนที่อยู่ในชุดหล่อสวมสูทเท่ในงานแต่งคุณแม่จับไมค์บอกความรู้สึกสุดน่ารัก ผมจะบอกอะไรให้ ผมรู้ว่าคุณแม่รักผม ต่อด้วยการบอกไปยังเจสันว่า please take care my mom ฝากดูแลคุณแม่ผมด้วยนะครับ ความอบอุ่นจะทำให้เรามีความสุข ทุกคนก็ต้องการความอบอุ่นกันทุกคน คุณแม่ถึงผมจะไม่ชอบใส่สูทแต่ผมก็ยังทำได้ ผมรักคุณแม่ หลังจากนั้นได้เดินไปกอดแม่และเจสัน ด้วยความน่าเอ็นดู ซึ่งดีเจดาด้าได้แคปชั่นคลิปนี้ว่า เป็นการอวยพรที่ทำให้แม่และเจสันน้ำตาไหลเลยลูก เรียกได้ว่าซีนนี้ของน้องดีนทำเอาคุณแม่และทุกคนในงาน ยิ้มปริ่มไปพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลวรินดาดำรงผล ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ